เรื่องเล่าขานตำนานทหารเรือชั่ว ผู้ใช้อำนาจในทางที่ผิดข่มเหงรังแกประชาชนฆ่าคนไม่เลือกหน้าจะเป็นคนดีหรือคนเลวเขาก็ไม่สน เรื่องราวของเขาจะเป็นเช่นไร พบกับวันกินเกรียน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการแสดงสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และคำหยาบคายมากมาย ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปจำ เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่สติดี ขอบคุณครับ
โอเคก็สวัสดีวัยรุ่นทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Blox Fruits กันนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาเกรียนคนกันต่อครับผมเป็น EP ที่2นะฮะอ้าวก็ในวันนี้นะครับเราจะมาเกรียนเขาหรือเราจะโดนเขาเกรียนก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมเซตในวันนี้นะครับผมจะใช้เป็นหมัดสายฟ้าผลประตูแล้วก็ดาบโยรุนะฮะก็คาบุชะนะครับผมไปดูซิวันนี้เราจะเกรียนคนได้กี่คน และเราจะถูกฆ่าไปกี่ครั้งนะฮะก่อนอื่นเรามาดูที่เกาะกลางกันก่อนโอเคเกาะกลางไม่มีคนนะฮะตอนนี้เราใส่ผ้าคลุมคาตาคุริเรามองเห็นคนมากมายครับผมอยู่ที่เกาะเกาะนู้นนะครับผมเกาะปราสาทไม่โอ้โหโปเรามาฆ่าโปกันก่อนเลยครับโปอยู่ที่ไหนนะเรารอโปตรงนี้แหละเดี๋ยวมันต้องมาฮะเดี๋ยวมันต้องมาโปมันเคลื่อนที่ไวมากนะฮะเรารอตัวนี้จะดักรอมันตรงนี้แหละจะ skill ตัดฮาคิมันก่อนเลย เดี๋ยวมันต้องขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันต้องขึ้นมาอีก เราต้องเตรียมเหมือนเดิมฮะเซตเดิมเลย เฮ้ย ทำไมฮาคิมันมาไวจังวะ น่ะ เฮ้ย อ่ะเซตเดิมเซตเดิมกระโดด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 รอเราต้องจัดการพวกโปฮะ นี่ไงแตกไปหนึ่งครับโป เฮ้ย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  อ้าว ไปอีกหนึ่งศพมีคนอยู่ไหนอีกมีคนอยู่ที่ไหนอีกมีที่เกาะเต่า2คนนะครับผมตรงนู้นน่าจะเป็นเกาะบิ๊กมัม ไปเกาะบิ๊กมัมกัน ทางนู้นมีโปอีกแล้วเหรอ โอ้โปมันเยอะจังวะ แตกไปนี่วันนี้เรามาล่าค่าหัวโปหรือยังไงกันนี่อ่ะตรงนู้นมีพระเวล1,900พระเวล1,900ไม่ได้อยู่เกาะนี้นี่หว่าไหนวะ อ่ะเจอแล้ว ใช่ปะเอ้ยนั่นมันคนที่เราฆ่าเกาะนู้นไปนี่หว่าคนนี้ เอ้ยไอเฮียบิ๊กมัมไอขี้เสือกโอ้โหไม่ได้ละ บิ๊กมัมขี้เสือกนะ ยอมไม่ได้ครับมาแบบนี้ผมยอมไม่ได้ครับผลบิ๊กมัมใช่ไหมต้องเปลี่ยนเป็นผลมืดครับผม เพราะว่าเราไม่มีผลจับนะฮะ ไปไหนอะ จังไงเฮียดีแต่หลอยโอ้ยควายทีหลอยอะก้าพอโดนเขาไล่แล้วปอดแหกหนีสัตว์ มาครับผมวันนี้ผลน้ำแข็งด้วยนะฮะเราต้องเล่นบนอากาศครับผม เอ้ย เดี๋ยวเขาจะยัดโฟนั่นไง อันแน่ อันแน่ เอานี้ไปเกณฑ์ อันติเขาจะมา เราต้องเข้าไปรออันติเขาปะวะ แตกไป อ่ะคนคนนี้เขาฟาร์มมาร์กอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปหาดูคนอื่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูที่เกาะกลางกันสักหน่อยนะครับผมว่านี้จะมีใครให้เราฆ่าหรือเปล่านะครับที่เกาะกลางนะครับเกาะกลางก็ไม่มีนะครับมีแค่ที่เกาะเต่าแล้วเอ้ยมีเกาะสตรีหรือเปล่านะเราแวะไปดูเกาะสตรีกันนิดนึงนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะที่เกาะสตรีเอ้ยทำไมกูนั่งเราเจอคนอยู่ข้างล่างนั่นเขาเอาดาบอยู่เหรอต้องใช้ skill อะไรเปิดวะนี่อ่ะ ไม่ได้มาตรงนี้นานแล้วอ่ะไม่รู้ต้องเปิดยังไงอ่ะเอาโซเข้าไปเลยดีกว่าเอาโซเข้าไปฮะ การต่อสู้ที่แบบ ในที่แคบนะฮะ อุ้ย โอ้ย โอ้ย คือมันเล็งยากอะ โอ้ย โอ้ เกือบแตกไอ้เหี้ยแม่งสู้โคตรยากเลยนะเนี่ยกูจะไม่เข้ามาอีกแล้วใครแม่งบ้ามาฟาร์มเวลอยู่ในนี้วะโหแม่งเล็งยากจริงว่ะมันแบบ ห้องมันแคบเกินเดี๋ยวเราจะไปกันที่ <coughs> กลับไปเกาะเต่าแล้วกันเดี๋ยวเรารีตัวไปเลยเรารีตัวมาถึงแล้วเดี๋ยวเรา ไปปั๊บ ต้องบอกเลยว่าดาบโยรุนี่ก็เป็นดาบที่ผมไม่ค่อยจะเล่นสักเท่าไหร่นะฮะ รอบนี้ขอเปลี่ยนเป็นดาบบิ๊กมัมดีกว่าดาบบิ๊กมัมสักตัว2ตัวนะแล้วไปหวดให้ยับดาบมันชื่ออะไรนะบลัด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 ดีสลอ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 ดลอดนะฮะ โอเคเราเจอคนที่เราจะฆ่าแล้ว อ้าวอะไรวะทีเดียวตายเลยโดนมอนตีเหรอตรงนั้นมีคนเวล 2003 อยู่นะครับไม่รู้ว่าใครนะเดี๋ยวเรา แวะไปทักทายเขาซะหน่อยก่อนนู้นอีกแล้วเหรอใช่ต้องเติม game pass เรือไวแล้ว โอ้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 ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ การขึ้นเรือมันช่างยากเย็นอะไรซะอย่างงี้ ไปครับแหมเป็นเรือสุดเท่ซะด้วยช่วงนี้รู้สึกว่าจะเจอโปรฟาร์มเยอะมากเลยนะแย่งจริงแย่งเจงเป้าหมายของเราคือคนนี้นะฮะว่าโปรตัวนี้เราน่าจะเพิ่งฆ่าไป ยังไม่เปิดว่ะ โอ้เซ็งว่ะแล้วโปรตัวนี้เปิดยังเรารอฆ่าโปรก็ได้ โอเคโปรเปิด เอานี่ไปกินดิแตกแม่งกูเป็นนักล่าฆ่าโปนี่แหละไม่ต้องฆ่าคนแล้วหาค่าหัวจากโปนี่แหละวะแม่งไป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 รวยกันต่อไปรวยกันต่อไปรวยกันต่อหาล่าโจรสลัดผู้ชั่วร้ายกันต่อไป ไอ้ ตอนนี้มีโจรสลัดผู้ชั่วร้ายอยู่แถวไหนนะโจรสลัดผู้ชั่วร้ายมีพระอยู่ที่เกาะเต่า ไปเอ้าเรามีเพื่อนผู้ร่วมเดินทางมาด้วยหนึ่งคนนะครับผมนายก็มีใจรักในความสงบสุขสินะนายถึงเป็นทหารเรือน่ะไปเลยไปเลยอ้าวนั่นไงม่อนอยู่ข้างหลังเรานั่นไงอุ้ยค่าหัว 4.6 ซะด้วยน่าจะโหดน่าจะตึงอยู่นะคนเนี้ยเรานั่งเรือกลับไปอีกรอบหนึ่งเลี้ยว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 ปื๊ดมาแล้วฉันมาหาเธอแล้วจ้าน้องม่อนจ๋าการเดินทางตามหาวันพีชที่แสนไกลเฮ้ยไอ้ม่อน มึงมาเอาเป้าหมายเราไปได้ยังไงอะรอเราอยู่เหรอ ไม่ต้องห่วงเรามาหานายถึงที่แล้ว เฮ้ยน้องม่อนทำไมน้องม่อนอย่างเงี้ยครับ มังกรจริงปะเนี่ยโอ้โหมังกรมังกรมังกรหรือกิ้งกือทำไมตอนไปล่าคนอื่นเขาน้องม่อนกล้าฆ่าเขาว่าแต่ทำไมน้องม่อนแบบ มาเจอพี่น้องม่อนหนีอย่างเงี้ยครับน้องม่อนมังกรหรือกิ้งกือไส้เดือนหรือเปล่าเฮ้ยกดผิดแม่งเอ้ยไส้เดือนชัดๆเอาดิหัวร้อนปะล่ะมึงหัวร้อนมึงกลับมาฆ่ากูหัวร้อนก็มาหัวร้อนก็มานี่เราพิมพ์ไปเลยโคตรจอกหายไปไหนแล้วออกเกมเลยโธ่ คือแบบไอ้พวกที่จะมาหาล่าฆ่าหัวแล้วกลัวตายอย่าหาล่าเลยจริงๆยืนอยู่ใน safe zone เถอะนะถ้าจะปอดขนาดเนี้ยจะมาหาเกรียนคนก็แม่งเอ้ยเซิร์ฟนี้แย่จังแต่อย่างว่าครับเราจะทำเป็นคลิปละ1เซิร์ฟเท่านั้นนะครับผมเพื่อให้ไม่ให้มันแบบความเกรียนมันเยอะเกินไปนะฮะเราทำแค่คลิปละ1เซิร์ฟพอนะฮะน่าจะเป็นเกาะบิ๊กมัมหรือเปล่าถ้าไปทางนู้นน่าจะใช่นะฮะเดี๋ยวเราต้องนั่งเรือไปอีกแล้วโอเคเป้าหมายของเรานะฮะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวโปรก็เดี๋ยวลองไปตีดูว่าไม่รู้เขาเปิดยังเขาเป็นคนด้วยแหละเผื่อเขาจะแบบสวนเรามาชุดเดียวแตกแล้วเป็นสีสันเหมือนกันนะ คลิปนี้คือแตกก็คือแตกนะฮะไม่มีตัดออกไม่มีตัดทิ้งนะให้มันรู้กันไปเลยเอ้ยนายเห็นเรือทหารเรือไหมเห็นแล้วยังไม่หนีอีกเหรอ เห็นแล้วไม่หนี เห็นแล้วไม่หนีก็แตกไปเอาล่ะเรามาเช็คหน่อยซิว่าเจ้าโปรตัวนี้มันเปิดหรือยัง เปิดนะเปิดนะ โอ้โหโหหลบรัวๆเลย เฮ้ยมันเปิดปิดแบบไม่มี cooldown ด้วยโปรโคตรโกง ตัดฮาคิมันให้หมด แตกไป แย่แย่แย่โอ้สมัยนี้แย่เกินไปนะในวันนี้เราก็น่าจะแบบว่าหมดเซิร์ฟแล้วล่ะวิที่เกาะเต่ามีหนึ่งคนรีบรีตัวกลับไปเลยเหมือนคนนี้เรายังไม่เคยตีหรือเปล่านะไม่เคยตีจริงด้วยคนนี้ชื่อไม่คุ้นเลย โอเคเปิด อยู่ไหนวะ เอ้ย เล่นกลางอากาศยากจังวะ อ้าวกำลังมันเลยอ่ะโอ้โหคือกำลังมันเลยนะเมื่อกี้ เขาก็ใส่เราเราก็ใส่เขากำลังมันเลยอะครับโอ้เน็ตหลุดเลยตอนนี้เนี่ยนายเรากำลังมันกับนายเลยอะใส่กันนัวเลยเมื่อกี้โอ้โห เอาล่ะตอนนี้เราต้องเตรียมรีบหนีออกเกมแล้วครับผมรีบหนีเข้า safe zone เลยฮะเราต้องรีบหนีเราต้องรีบหนี ฮะรอ in combat หมดจากนั้นเพราะว่ามันเปิดโปรเมื่อกี้มันเดินด้วยเดี๋ยวมันจะเปิดโปรไล่เราฮะเราต้องหนีก่อนเราเขียนไว้ นี่ไงรีตัวหนีโปรเฮียเดี๋ยวแม่งเปิดโปรไล่ยิงเรานะโอเค คลิปในวันนี้ก็คงหมดแล้วไม่เหลือใครให้เราตีแล้วนะฮะในเซิร์ฟนี้ ก็คงต้องพอกันแค่นี้นะครับผมสำหรับการเกรียนในวันนี้ก็บอกตรงว่าวันนี้ค่อนข้างจะ fail นะฮะคือเกรียนใครไม่ค่อยได้เลยนะครับผมแม่งโปรเกลื่อนจริงๆอ่ะไม่ค่อยได้เกรียนเลยฮะเจอแต่โปรฆ่าแต่โปรนะวันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมหวังว่าใน EP หน้าจะเจอเซิร์ฟตึงๆนะครับผมไปแล้วครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย